สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำ แกงกระดูกหมูนะคะ แกงเผ็ดกระดูกหมูใส่หน่อไม้นะคะ ก็มีหน่อไม้ก็ ถั่วงอกเนาะค่ะแล้วกระดูกหมูล้วนเอาไปต้มน้ำทิ้งให้ น้ำมันออก แล้วก็มีแป้งนัวแล้วก็มีต้นหอม พริกเนาะค่ะ ก็ใส่ลงไป สุกง่ายจ้ะทำสุกเออกระเด็นแล้วเกียบ เดี๋ยวก็จะเอากระทะเป็นหม้อหั่นอีกละ <laughs> ก็ เอาหม้อนี่หม้อน้ำมันจ้ะเอามาตั้งไว้ แต่นางก็ยังหั่นอยู่ดีอ่ะ แกงหน่อไม้กระดูกหมูอ่อนนะคะ แป้งนัวใครใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ แต่เราตอนแรกก็บ่กินดอกค่ะ ใส่พอเป็นกระใส ใส่เกลือ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพื่อนเพราะว่าเครื่องแกง เผ็ดเขามีเกลือมีอะไรอยู่ในนั้นแล้วเนาะค่ะ แต่เราเน้นเผ็ดหน่อยๆเนาะใส่พริกไทยดำลงไป ชอบเผ็ดเผ็ดจ้ะ อื้อหือพริกไทย อย่างว่าแหละจับกล้องมือนึงนะคะ <laughs> ของตั้งกล้องมันก็บ่มีค่ะ นี่แหละ real time ถ่าย real time เลย <laughs> คลุกคลิกคลุกคลิก เดี๋ยวเร่งไฟสักหน่อยนะคะ ใครชอบใส่น้ำตาลก็ใส่ได้นะคะแต่เราไม่ใส่ละ โอเค แล้วเราก็จะใส่หน่อไม้ก็ต้นเอ่อถั่วงอกลงไปนะคะ ถั่วงอกกระล่างเลยจ้ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมพริกลงไป เมื่อกี้พักวิดีโอ คนเนาะค่ะ ใส่น้ำลงไป ใครชอบน้ำน้อยมากก็ว่าไป เสร็จเรียบร้อยแล้ว แกงหน่อไม้กระดูกหมูอ่อนนะคะ โอเคจะรอให้นางเดือดนะคะแล้วก็ตักเสิร์ฟเลยจ้า แป๊บหนึ่งนะคะ ผักเราเอาพริก เม็ดใส่เก้าเม็ดนะคะ ก็พริกสดแดง เหลืองตัวนี้ก็เป็นสิบเอ็ดเม็ดเนาะเก้าสิบสิบเอ็ดเม็ด ใส่เด็กขี้มันจะได้บ่ปวดท้องนะคะ ก็ใส่พริกเม็ดลงไป บ่เผ็ดเท่าไหร่จ้ะ เอาแบบเคี่ยว ลูกโดดไปโหลด So. So. ให้เดือดสักหน่อยให้พริกสุกเนาะค่ะพริกแห้งสุก พร้อมเสิร์ฟได้แล้วจ้าข้าวสวยร้อนๆรออยู่นะคะ ยังไงก็ลองเพื่อนๆก็ลองไปทำกินดูจะเมนูดัดแปลงนะคะแกงหน่อไม้กระดูกหมูอ่อนเนาะค่ะ แซ่บๆนะคะ โอเคจ้ามาตักเสิร์ฟกันเนาะ แป๊บนึง ขออนุญาตตักก่อนเดี๋ยวจะได้ แกงหน่อไม้กระดูกหมูอ่อนเสร็จแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟ ข้าวสวยร้อนๆมาเลยจ้า ก็เสร็จเรียบร้อย